โยโยโยบ่าย 2ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับ เดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคาร พี่จะเลือกเกมเวลาตี 5ตรงเช้ามืดวันพรุ่งนี้เลยครับฟุตบอลลีกอาร์เจนตินานิวเวลส์โอลด์บอยครับจะเปิดบ้านเจอกับฮูราคานนิวเวลโอลด์บอย 16 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 6 เกมล่าสุด บุกเสมอซานตาเฟ่มา 1-1 นะครับคริสเตียนฟานเบียนนี่กุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างวิกเตอร์คุเอสตาคุมเกมรับตรงกลางกอนซาโลโมเรโนมีมาเตโอเซเวติกับลูซิโอเอเรราเล่นเกมรุกนะครับหน้าเป้าเป็นคาร์ลอสกอนซาเลส
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับฮูราคาน 27 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอเดเฟนซ่ามา 1-1 นะครับ กลางสัปดาห์เล่นโคปาซูดาเมริกาน่าเปิดบ้านเสมอกับอเมริกาเดกาลีมา 0-0 นะครับ แต่หลักๆก็เลอันโดเปเรส แนวรุกก็โรซิโกคาบาวมาโคมิเลเยวิตนะครับกองหน้าเลโอนาร์โดเซคิรา กองหน้าตัวเก่งครับ เจอกันล่าสุด 2024 นะครับฮูราคานบุกชนะ 4-2 ก่อนเกม เขามองนิวเวลล์โอลด์บอยเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ แม่เอาง่ายๆทั้งคู่ฟอร์มดีมากนะครับนิวเวลล์โอลด์บอยไม่แพ้มา 8 เกม ในขณะที่ฮูราคานไม่แพ้มา 15 นัดติดต่อกันในทุกรายการ เพียงแต่ว่าพอไปดูสถิติ head to head นะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันฮูราคานไม่เคยแพ้นะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ก่อนเกมนิวเวลส์โอลด์บอยเป็นต่อเล็กน้อย มองว่าวัดใจฮูราคานดีกว่าครับ พี่เจตมองว่ามีโอกาสออกเสมอนะครับ ซื้อ 2 มุมวัดใจฮูราคานครับ จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ให้เชียร์ฮูราคานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้ามืดวันพรุ่งนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย